เป็นทักษะที่นักฟุตบอลทุกคนนะครับพึงมีนะครับผมโดยเฉพาะนักเตะที่เล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมวิวฟิบฟับกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนท่าพลิกบอล ทู in วัน นะครับผมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับโดยรูปแบบการพลิกบอล ทู in วัน ของผมนะครับก็จะเป็นรูปแบบที่ง่ายมากเลยนะครับผมโดยเราจะจำลองสถานการณ์ว่าผมนั้นมีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหลังนะครับและผมจะทำการพลิกบอลนะครับจากที่เพื่อนนั้นส่งบอลมาให้ผมนะครับผมซึ่งรูปแบบการพลิกบอลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบนั้นเป็นการพลิกบอลนะครับแล้วตัวเรานั้นก็พลิกไปด้วยนะครับโดยที่เรานั้นไม่ต้องมาเสียเวลานะครับที่เราจะแตะบอลนะครับแล้วก็พลิกตัวไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นการพลิกบอลแบบ ทู in วัน เลยนะครับผมแบบฝึกเริ่มแรกนะครับเราต้องฝึก ความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลกับเท้านะครับด้วยการเล่นในรูปแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะครับ นี่ครับจับเท้านะครับ ในรูปแบบนี้นะครับผม นี่ครับหมุนหมุนแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ชินกับการหมุนบอลแบบนี้นะครับผมเราก็จะเริ่มจากการใช้ฝั่งปลายเท้าของเรานะครับกดไปที่ลูกฟุตบอลก่อนนะครับแล้วจากนั้นเราก็จะค่อยๆนะครับดึงนะครับแล้วก็ขยับเท้ามาแบบนี้นะครับผมกดเท้าไปกับลูกฟุตบอลด้านข้างบนลูกฟุตบอลนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ ขยับออกมานะครับดึงปุ๊บแล้วก็ขยับเท้าออกมานะครับผม นี่นะครับ พอตอนเราเริ่มชำนาญนะครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับจากข้างบนนะครับเป็นด้านข้างนะครับเป็นการฉลับเหมือนกับเฉือนทางด้านผิวบอลนะครับออกไปนะครับแล้วเราก็จะค่อยๆนี่นะครับ มูฟเท้าฝั่งที่ยืนนะครับ ไปนะครับผม นี่นะครับ ให้เกิดความชำนาญนะครับเหมือนเราใช้มือในการเล่นฟุตบอลนะครับนี่นะครับ สามารถม้วนลูกฟุตบอลได้นะครับผม ครับแล้วพอตอนเราเริ่มชำนาญเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเราจะลองใช้มือก่อนนะครับ กลับมาปุ๊บ ใช้มือหมุนออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ ครับใช้มือหมุนออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับง่ายมากเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราใช้มือก่อนเนี่ยเราจะรู้หลักนะครับว่าการที่ลูกฟุตบอลมาเนี่ยแล้วเราตั้งเท้ารอเนี่ยพอมาปุ๊บเนี่ยเราใช้หลักที่เราซ้อมหมุนมาแบบนี้นะครับเราจะสามารถใช้เท้าเนี่ยดึงลูกฟุตบอลนะครับให้หมุนตามเท้าเรามาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ วางทำง่ายๆเลยครับพลิกออกมา ให้ฟุตบอลนั้นมาหาตัวนะครับตั้งเท้าแบบนี้นะครับ นี่ครับหลุดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นกองหน้าเนี่ยท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่สามารถดึงม้วนหลบกองหลังได้ดีมากเลยนะครับเพราะจะเป็นท่าที่กองหลังเนี่ยเขาจะไม่สามารถตั้งตัวได้นะครับว่าเราเนี่ยจะพลิกบอลและม้วนออกมานะครับยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยแตะด้วยข้างเท้าด้านขวาสมมติว่าเราแตะด้วยเท้าขวานะครับแล้วเราแตะไปฝั่งนี้นะครับบางทีเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยเขาอ่านแล้วนะครับว่าเราเนี่ยเปิดเท้าจะไปทางนี้แล้วนะครับเขาก็จะสามารถไปดักทางเราได้นะครับผมแต่ถ้าเราเนี่ย ดึงเลยนะครับดึงแบบนี้เลยเนี่ยเขาไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เปิดหน้าเท้าที่จะเลี้ยงไปทางนี้เลยนะครับเราดึงแล้วม้วนไปเล่นต่อเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นข้อได้เปรียบมากเลยนะครับสำหรับกองหน้านะครับหรือไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามนะครับไม่ว่ากองกลางนะครับหรือว่ากองหลังนะครับในจังหวะที่คู่ต่อสู้นั้นเข้ามาข้างหลังเรานะครับถ้าสมมติว่าเราสามารถดึงออกไปแล้วเล่นได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับผมแต่เราต้องฝึกให้ชำนาญนะครับเพราะว่าการดึงเนี่ยถ้าเราดึงไม่ดีเนี่ยบอลมันก็จะม้วนกลับไปด้านหลังเราได้นะครับเคยมีบางรูปแบบนะครับที่เขาดึงในรูปแบบนี้เนี่ยและเขาพลาดนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเลยนะครับผมซึ่งเราก็ต้องฝึกให้ชำนาญนะครับเพราะว่าเราต้องดึงในจุดเด่นของทักษะแต่ละอย่างนะครับมาใช้ในการเล่นในสนามนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเป็นทักษะที่นักฟุตบอลทุกคนนะครับพึงมีนะครับผมโดยเฉพาะนักเตะที่เล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับเพราะว่ากองหน้านั้นจะต้องเจอกองหลังนะครับที่เข้ามาเพรสซิ่งหลังตลอดนะครับและบางทีนะครับเราพลิกบอลในรูปแบบไหนเนี่ยกองหลังเนี่ยเขาจะอ่านแล้วนะครับว่าเราจะพลิกบอลแบบนี้นะครับผมซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบที่ทำให้กองหลังเนี่ยเขาคาดไม่ถึงเลยนะครับว่าเราจะเล่นนะครับว่าเราจะพลิกบอลในรูปแบบนี้นะครับและเราสามารถหลุด ตัวประกบได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผมวิวฟิปฟับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ